สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านขึ้นดอยไปดูไร่ชาที่อำเภอแม่แตงกันนะครับ เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทริปนี้เติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทนะครับ จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ถึงไร่ชาลุงเดช ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ผมใช้เส้นทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับในการเดินทาง ผ่านอำเภอแม่ริมนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงแยกเลี่ยงเมืองแม่มาลัยปายนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายไปทางปายนะครับ เมื่อวานฝนเพิ่งตกไปนะครับแถวนี้ เราขับมาได้ประมาณสิบสองกิโลนะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายมือจะมีวัดศพเปิง ให้เราเบาเลยครับ เตรียมจะเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวาแล้วนะครับ เข้าสู่ทางหลวงชนบท สามศูนย์ห้าสอง นะครับ จากตรงนี้ไปอีก สิบสาม กิโลเมตรนะครับ โดยจากตรงนี้ไปก็จะเป็นทางขึ้นเขาซะส่วนใหญ่ ทางเป็นถนนสองเลนนะครับ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่กว้างมากนัก แล้วก็ไม่ ไม่ได้แคบนะครับ รถยนต์ก็ขับผ่านได้สบายนะครับ ทางไม่ใช่ว่าจะขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นตลอดนะครับ จะมีการสลับขึ้นและก็ลง สำหรับผมถือว่าชันนะครับ เนี่ยครับ ลงอีกแล้ว ที่ถนนยังเห็นคราบของฝนอยู่เลยนะครับ ที่ยังไม่แห้ง ตรงนี้ผมเกือบล้มแล้วครับ ตอนที่ขึ้นไปนั่นคือขึ้นเกียร์สอง แล้วทีนี้รถมันอืดก็จะถอนเกียร์มาเป็นเกียร์หนึ่ง แต่ดันไปกดผิด ดันมางัดเป็นเกียร์สาม รถเลยไม่มีแรงที่จะขึ้นไปครับ เลยเกือบล้ม แต่ก็เบรกไว้แล้วก็ใส่เกียร์ขึ้นไปใหม่ได้ ข้างบนนี้ก็มีรีสอร์ทเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดูจากป้ายแล้ว ส่วนใหญ่จะใช้เกียร์สองนะครับในการขึ้น มีบางจุดที่จะต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้น ใกล้ถึงแล้วครับ ไร่ชาลุงเดชจะเลี้ยวขวาขึ้นไปบนนู้นนะครับ ทางชัน ตรงนี้ชันมากครับ ต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้น เนี่ยผมก้ม ก้มติดถังน้ำมันเลย เพราะกลัวมันหงาย <laughs> จริงๆมันไม่หงายแล้วครับ แต่ความรู้สึกเราเหมือนล้อมันจะหลุดออกจากถนน แล้วก็หงายท้องไป ถึงแล้ว เหนื่อยเลยเหมือนกันนะครับ เพราะกลัวด้วย แต่ก็ว่าแล้วครับ ถ้ากลัวแล้วอยู่บ้านก็คงไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน ร้านนะฮะ เขาจะมีกาแฟ มีชาเขียว มีเค้กชาเขียว อันนี้เป็นใบรายการอาหารนะครับ มีอาหารด้วย อ่า อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม ผมสั่งกาแฟกับชาเขียว แล้วก็เค้กชาเขียวครับ
กินกาแฟกินชาเขียว เค้กชาเขียว อันนี้จ่ายเลยใช่ไหมครับ
สามอย่างก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท นี่ได้มาแล้ว น่ากินไหมครับ แต่ผมกินกาแฟ ไปไล่ชาแต่กินกาแฟ
ตัดหญ้ากันซะ
อืม ใช้ได้ครับ ลองเค้กหน่อย พอดีตอนที่ไปถ่ายมีเสียงเขากำลังตัดแต่งกิ่งต้นชาอยู่นะครับ ก็เลยใส่เสียงเพลง เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลง ไปดูบรรยากาศ ตรงไร่ชาเลยครับ ที่นี่เขามีห้องพักด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ถามราคาเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับ บรรยากาศที่ได้เห็น คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่สำหรับผมการเดินทางในครั้งนี้ มันคุ้มค่ากับความกลัวที่ผมมี มันทำให้ผมได้เห็น ภาพสวยๆแบบนี้กับตา ถ้ายังไง วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ